สวัสดีครับผมช่างพงครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ สำหรับ นวัตกรรมดีๆนะครับ ก็คือหลอดไฟ LED นะครับ Emergency หรือว่าไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็นวัตกรรมใหม่ก็มากันเยอะนะครับ สำหรับ LED เองก็พัฒนากันมานะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟ LED แบบเกลียวนะครับ ครับก็สามารถนำมาใช้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาที่ไฟดับนะครับ ไฟฟ้าดับนะ ก็ใช้ได้ เป็นระยะเวลานานถึงหกชั่วโมงนะครับ นี่เขาบอกไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้านในหลอดจะมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ ก็มีมีหลายวัตต์หลายรุ่นนะครับ ตัวนี้เก้าวัตต์นะครับ เป็นเก้าวัตต์ นี่เก้าวัตต์ เป็นของยี่ห้อน่าจะเป็น เอช เอส นะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า นะ เป็นรหัส รุ่นนะครับ บี ยู แอล บี นะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย เอาบอกราคาก่อนครับ ตัวนี้ ราคาซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ไฟฉุกเฉิน ผมว่าลักษณะนี้ดีครับ ดีดี ดีกว่าแบบ ที่ติดกับข้างฝานะครับ ที่เป็นกล่องนะ ตัวนั้นก็เสียบชาร์จไว้ แต่ตัวนั้น ไม่มีแสงสว่างออกมานะ เวลาใช้งาน แต่ตัวเนี้ยมันจะสว่าง ใช้เป็นไฟ แสงสว่างได้เลยนะ แต่พอไฟฟ้าดับปั้งเนี่ย มันก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ เพราะมันมีแบตเตอรี่ในตัว แล้วก็มีตัวตัวตรวจจับ วงจรตรวจจับไฟฟ้านะครับ ด้านในนะ เดี๋ยวมาดูหลอดกันครับ นี่ด้านในหลอดเขาก็ให้มาลักษณะนี้นะครับ จะมีขั้ว ตัวนี้เป็นขั้ว สำหรับ หิ้วนะครับ หิ้วหิ้วไป ที่ไหนก็ได้นะนะ นี่มาดูลักษณะหลอดกันก่อน อุ้ย อีกแป๊บหนึ่ง อ่ะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว แบบ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มีใช้ทั่วไปนะครับ คุณจะไป ดัดแปลงใช้กับ โคมดาวไลท์ทางเดิน ที่บ้านหรือว่าโรงแรมโรงเรียนอะไรก็ โรงงานอะไรก็ก็โอเคนะครับ ผมผมว่าดีดีเลย ประหยัดไฟด้วยนะครับ แต่ไม่แนะนำสำหรับการใช้ภายนอกอาคารก็คือโดนฝนไงครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีรูระบายอากาศอยู่นะ เนี่ย เขาก็ห้ามนะครับ ห้ามนำ ไปใช้นอกอาคารในที่โดนฝนไงครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็มือสัมผัสก็ก็ติดนะครับ ผมเคยใช้ละตัวนี้นี่ เนี่ยนะครับ ก็เห็นบางคลิปใน YouTube เขาก็เอามาโฆษณาขายกันนะครับ อาจจะใช้ จุ่มในน้ำมั่งนะครับ แล้วก็ เอามาแตะกับผลไม้อะไรมั่งนะครับ ก็ติดนะครับ เพราะว่ามันมันได้รับ มือของเราก็เป็นตัวนำตัวหนึ่งนะครับ สามารถเป็นตัวนำได้ แต่เป็นนวัตกรรมที่อัจฉริยะจริงๆ ตามตามชื่อของเขานะครับ ส่วน ตัวจุ๊บเมื่อกี้นะที่เขาให้มา ก็ขันเข้าเพื่อที่จะ นำไปแขวน ไปใช้งานในณจุดอื่นนะนะที่ต้องการไฟไปตั้งแคมป์อะไรในป่าไงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่คนเดียวด้วย อ่าเนี่ยครับ ก็คือมันจะสัมผัสขั้วทั้งสองขั้วเข้าหากันนะ ก็ครบวงจรนะครับ แต่มันก็น่าแปลกว่า ขั้วเนี้ยสามารถ เอาไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ เนี่ยเข้าได้เลยนะครับ เพื่อนำมาจ่ายให้กับหลอดแล้วก็ชาร์จแบตในตัวนะ เดี๋ยวดูวิธีการ ใช้งานสักหน่อยว่ามันจะทำงานได้เพราะอะไรเงี้ยครับ อ่าครับ ตอนนี้ผมขันเข้ากับขั้วนะขั้วสายนะ ขั้วสายนี้ผมสมมุติเอานะว่า มันเดินขึ้นไปบนบนฝ้าเพดานแล้วก็อยู่ในดาวไลท์ก็แล้วกันนะ สมมุติเอานะครับ ก็ในระบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เวลาเราเปิดสวิตช์นะ สมมติสวิตช์ข้างฝานะครับ ข้างฝาผนังนะ สวิตช์ อ่าเป็นสวิตช์ลักษณะอย่างนี้นะ ที่คุณใช้กันอยู่ นี่ ผมก็อยากจะทำให้มัน เห็นภาพนะครับเนี่ย อ่ะสมมติ ผมเปิดนะ เปิด นี่ไฟก็จะติดนะครับ มันก็จะชาร์จไปในตัวนะครับ ชาร์จในตัว ชาร์จแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อ่า แต่พอไฟดับนะครับ แป๊บหนึ่งไฟดับ สมมติว่าไฟดับ อ่ะแป๊บ อ่ามันจะดับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่มันติดขึ้นมาเนื่องจากอะไรครับ นี่ตอนนี้ผมเอาปลั๊กทีวีนะครับ สมมุติว่าเราดูทีวีอยู่แล้วก็เปิดไฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าดับเนี่ยครับ ไฟฟ้าดับ สมมติว่าไฟฟ้าดับนะครับ มันจะดับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะติดขึ้นมา นี่ สามารถทำให้เรามองเห็นอะไรได้เลยนะ แต่มันติดได้เพราะ ว่า ทีวีนะครับทีวีเป็น เป็นตัวนำนะครับกลายเป็นตัวนำไปในวงจรนะครับ ผมจะถอดปลั๊กทีวีออกนะครับ ดูไฟนะครับ นี่ ถอดปลั๊กทีวีออกแล้วก็ดับเลย แสดงว่า ไม่ครบวงจรละไม่มีไม่มีตัวนำเข้ามาเชื่อมต่อวงจรให้นะครับ แล้วจะมีอะไรอีกในระบบอ่ะก็จะมี ที่ชาร์จแบตมือถือได้ไหมเนี่ย ดับนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบที่ชาร์จแบตเข้าไป รวม อ๋อได้นะครับติดติดเหมือนกันนะครับนี่ นี่ที่ชาร์จแบต แต่ไม่ได้ชาร์จมือถือนะวางอยู่ ติดเหมือนกันนะครับ ถอดออกดู ดับ เนี่ยครับจะต้องมีตัวนำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นพัดลมได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเราพัดลมมีพัดลมอยู่นี่หนึ่งตัวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราตัดวงจรนะครับก็คือมันดับอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าในวงจรมีพัดลมเข้ามาเชื่อมต่อ ติดไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเอาไหนจะเอาดูนี่ พัดลมก็ติดนะครับนี่ พัดลมก็ติดนะครับ ก็สรุปแล้วว่าจะต้องมี ตัวนำ ในวงจรนะครับอยู่ ก็ทุกบ้านก็น่าจะมีพวก ตู้เย็นเสียบแช่ไว้อยู่แล้วนะครับทีวีก็ดูกันอยู่แล้วนะครับ หรือ จะเป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับถ้าถ้าเกิดต่อพ่วงในระบบแสงสว่างนะครับในหลอดฟลูออเรสเซนต์ยาวๆอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นหลอด LED เหมือนกันเดี๋ยวนะครับแบบนึง อ่ะครับอันนี้เป็นหลอด LED แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นแบบฉุกเฉินอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็น Emergency นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟดู ในออนนะครับ นี่ไฟติดนะครับไฟติด แต่พอผม ตัดไฟนะครับ ปั้ง นี่ LED นี่ LED ฉุกเฉินไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน ก็คือถ้าเป็นหลอด LED เหมือนกัน ไม่ได้นะครับ ไม่ติดนะ อาจจะต้องเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบแกนเหล็กแบบบัลลัดอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในเกี่ยวข้องนะ ก็แนะนำกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่าไหมว่า มันจะมีอะไรอยู่ด้านในนะครับ มันถึงทำงานได้ เกิดแสงสว่างได้นะครับ ดูวงจรมันนะ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ อ่ะพร้อมแล้วมาชำแหละกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ไขควงเช็คไฟ นี่ครับ แบนนะครับ ไขควงเช็คไฟแบนธรรมดานะครับ ตัวด้านบนนี่ก็ เป็นพลาสติกนะครับนี่ไม่แตก ตรงนี้แข็งแรงนะครับ บิดออกเลยครับนี่ บิดออกนะครับ เมื่อกี้ผมโดนขั้วมันเลยติดนะครับ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นชุดหลอดนะครับ จ่ายไฟมาขั้วบวกลบนะ เป็นกระแสตรงนะครับ แอล อี ดี ก็คือย่อมาจาก Light Emitting Diode นะครับ ก็จะมีสองขั้วนะครับ อะโนดกับคาโทดนะครับ ตัวนี้ผม น่าจะบอกไว้ในใน YouTube อีกตัว อีกอีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับ ต่อมาการแกะเลยการแกะ นี่นะครับ หัวขั้วจุ๊บเนี่ยครับ ออกได้นะครับ ไขควงแบนแซะครับ งัดออกครับ รอบๆครับแล้วก็ งัดออกได้เลยนะ นี่ การแกะวิธีแกะ หลอดไฟแบบเกลียวนะครับ แอล อี ดี แบบเกลียวถ้าเราจะซ่อมนะครับ ต่อมาตัวเกลียวนะครับ มันจะมีจุ๊บ มันจะมี คล้ายๆย้ำอะครับรอยย้ำอะนะ นี่ เปิดเลยครับ จะ mark ไว้ก่อนก็ได้นะครับ mark ไว้ก่อนก็ได้ มีสี mark ไปไหนไม่รู้ผมขีด mark เอา แล้วก็เหมือนเดิมครับ งัดครับ อันนี้เป็นวิธีผมนะครับที่ผม คิดทำออกมาเองนะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับอ่าก็ก็ ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่รู้นะครับแต่ผมทำอย่างนี้แล้วมันได้ผลนะ นี่ถอดออกมานี่ครับ อ่า ก็จะเห็น ตรงนี้น่าจะเป็น แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีขั้วสายสองขั้ว อ่ะต่อครับเมื่อกี้โทรศัพท์มานะต้องขอโทษด้วยนะครับ รับโทรศัพท์มาอ่ะ อันนี้ใช้ไขควงแฉกนะครับตัวเล็กนะครับ ขันออกมีน็อตสองตัวนะ นี่ นี่ นี่นะครับ มาดูวงจรกัน นี่ครับ วงจร เดี๋ยว ไฟเข้าก็เส้นนี้นะครับ แล้วไฟที่ติดต่อเป็นสวิตช์ก็เส้นนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะ นี่ เห็นไหม เนี่ยนะครับติด แบตลิเธียมตัวนี้จะ มีค่าความไอ แรงดันนะครับแรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะ แล้วก็ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่า สามจุดสอง แอมป์นั่นเองนะครับ ใช้ได้นานถึง หก ชั่วโมงนะครับกับ หลอด แอล อี ดี ประมาณนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ประมาณ สิบเก้า หลอดนะครับ เอ้ย ยี่สิบ หลอดพอดีนะครับ ยี่สิบ นะ ก็สดๆนะครับ ไม่ได้เตรียมมานะ ก็แกะ ดูไปพร้อมกัน ส่วนวงจรนะครับ ส่วนวงจรน่าจะ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงนะ ก็คือ อะไร มี ไอ ซี อะไรด้วยนะครับ เนี่ย ไอ ซี น่าจะเป็น ไอ ซี ตรวจจับ แล้วก็ ไอ ซี น่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ในตัว นะ เพื่ออัพแรงดัน มาจ่ายให้กับ หลอดไฟนะครับ หลอด แอล อี ดี นะ ดีครับ ผม ผมชอบครับ ผมชอบอ่ะ ชอบมาก ก็คือไม่ต้อง แต่ก่อนนี่ ไอ้ไฟฉุกเฉินเนี่ยแพงนะครับ หลักพันขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นติดแบบติดข้างฝาอยู่จุดเดียวนะ อันนี้คุณสามารถเอาไป เป็นไฟฉายได้นะครับ เอาไป เอ่อ ตามทางเดินได้นะ ไปแขวน ไว้จุดไหนก็ได้ไงครับ ถ้า ถ้าเราถอดออกมานะ แต่ถ้าไม่ถอดก็ติดค้างไว้แล้วก็ ให้แสงสว่างได้เลยนะครับ จะประกอบให้ดูไหมหรือว่า จะ จบแค่นี้ ก็พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือวิธีการประกอบก็ประกอบเข้ากลับเข้าตามเดิมก็แล้วกัน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ เม้นมาถามได้นะครับ เม้นถามได้ ทั้ง เรื่องงานซ่อมของ ชิ้นอื่นๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอื่นนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ สนับสนุนด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่ะประกอบให้ดูสักหน่อยนะครับ ใส่กลับเข้าไปตามเดิมนะ อ่าประกอบให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ